โอ้ยเจีย
เอ้ยไปเรื่อยๆลูกเห็นไหมนี่ดูบรรยากาศด้วย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ
อ้าว
ดีใจก็อยู่ วันนี้ พาเด็กๆมาหาเลาะเล่นนะคะ <laughs> วันนี้ อยู่แต่ในบ้านกันหลายเนาะ แล้วโทรศัพท์นี่คือมันกลับหลังไม่ได้นะคะ เลยได้ถ่ายแต่ด้านหน้านะเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยว พอถึงจุดหมายแล้วเดี๋ยว จะพาทุกท่านรับชมว่ามากันกี่คนนะคะ
อ้าว เฮ้ย มาเล่นตรงนี้เหรอ อ๋อจะขึ้นไปใช่ไหม
ใช่
ดูว่าเล่นตรงนั้น ได้เลย
ถึงแล้ว
จอดข้างบนเหรอ
ใช่
ไม่ได้ล้างรถเหรอ
ไม่ ตัวนี้ล้างแล้ว
ได
โอ้ย
้
ตันก็อย่ารีบสิลูก เห็นไหม เอ๊ะ พี่ตันรีบลงจากรถนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย เกือบล้มเลยนะคะเมื่อกี้ ความเขาอยากเล่นน้ำนะ <laughs> นี่ สรุป มากัน 4 คนนะคะ <laughs> น้ำก็ไหลไม่ค่อยแรงแล้วนะคะ ช่วงที่ว่าฝนตกหนักๆนะน้ำจะเยอะกว่านี้แล้วก็แรงกว่านี้ นี่คือแบบว่า ก็ไม่ค่อยแรงแล้วค่ะ เด็กก็เล่นได้อยู่นะคะนี่ มีน้องกัปตัน มีพี่เจีย แล้วก็พี่บู้เอารถมาล้าง โอ้โห นี่นะคะ โอ้โห ขยันจริงๆกับน้ำเนี่ย โอ้โห ทางโน้นสไลด์แล้ว ทางโน้นสไลด์แล้ว <laughs> เขาไม่สไลด์ข้างบนนะคะ เขาไปสไลด์อยู่ข้างๆ เพราะว่ามันจะสั้นกว่า ดูกัปตัน อ่ะ สวัสดีครับ ครับ <laughs> เฮ้ย งานนี้มีตูดขาดละวันเนี้ย <laughs> อุ้ยปลาพี่บูปลา พี่บูปลาแม่ไม่ได้เอาถุงมา อุ้ยเอาไปเอาไปเอาแล้วไปเอาแล้ว <laughs> เร็ว
นู่นถุงอ่ะ นู่นถุง
ไหน ไหนอ้าว อ้าวอุ้ยมีปลาด้วย
เยี่ยนี่เจี๊ยบ
โอ้ตัวใหญ่ด้วยอ่ะเจียวเจียวให้พี่บูแล้ว
โบโบโบเร็ว
เดี๋ยว
เอา
เร็ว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 
มานี่มานี่
เก็บไปเก็บตามขอบลูกขอบ อุ้ย มันตายตรงขอบเยอะเลยค่ะ
เออจับแน่นๆเจี๊ยบโอ้เจี๊ยบไม่จับแน่นๆแล้ว
เดี๋ยวจับแน่นๆเลยจับแน่นๆเลย เจ้าหัน ขับ
พี่ตาล <laughs> ก็จะวุ่นวายประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ ให้เด็กๆเล่นน้ำกันนะคะ สนุกสนาน ให้เด็กๆเขาเล่นน้ำกันสนุกสนานก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามคอยเป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ กระตาน สงสัยไม่ได้ยินละ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย บาย ไป กัปตัน กัปตัน <laughs>